ตั้งสติสัมปชัญญะให้แน่วแน่ ให้รับรู้อยู่ที่กายนั่งลมหายใจเข้าออกพร้อมกัน สลายปล่อยวางความคิดเรื่อยไป นั่นคือตัวสติตัวปัญญาอันเห็นชอบ เห็นชอบว่า ความคิดนึกทั้งหลายเนี่ย เป็นเครื่องปิดบัง ไม่ให้เราเห็นดวงใจ ที่ว่างเปล่าและเป็นอิสระ จากสิ่งทั้งปวงได้ สติปัญญาอันเห็นชอบ ก็จง ประกอบความเพียรพยายามชอบ ความเพียรพยายามชอบในการดำรงสติสัมปชัญญะรับรู้กายนั่งลมหายใจเข้าออก แผ่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้สึกตัวทั่วร่างกายตลอดเวลา นี่คือหลักของการปฏิบัติ ทางด้านจิตตภาวนาทางด้านสมาธิภาวนา จะให้เราพิจารณาธาตุขันธ์ด้วยความเพลิดเพลิน ได้ดีนั้นก็ ก็เป็นไปไม่ได้ เราจึงต้อง เจริญสติสัมปชัญญะเป็นหลัก เพื่อให้จิตใจสงบเยือกเย็น ตั้งมั่นเป็นสมาธิในวันทั้งวัน หากจิตสงบ ตั้งมั่นเป็นสมาธิในวันทั้งวันแล้ว เมื่อนั้นการพิจารณา ธาตุพิจารณาขันธ์อะไรก็ ก็ราบรื่นไปหมด เราก็สามารถที่จะพิจารณาได้ แต่ในเมื่อตอนเนี้ย บางทีเราพิจารณาไปแล้วเนี่ย ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง เราก็ต้องกลับมาเจริญสติสัมปชัญญะเป็นหลัก กลับมาทำจิตทำใจ ให้อยู่กับเนื้อกับตัวเป็นหลัก ให้อยู่กับสติรู้สึกตัวร่างกายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเป็นหลักนั่นแหละ หากเราไม่รู้จัก เจริญสติสัมปชัญญะเป็นหลัก ใจเราก็ต้องมีความเพลิดเพลินเป็นหลักมีความคิดนึกปรุงแต่งฝันทั้งปวงเป็นหลัก มีสิ่งทั้งปวงเป็นหลัก เมื่อเป็นดังนั้นน่ะ หากใจมีสิ่งทั้งปวงเป็นหลักมีความคิดนึกปรุงแต่งดีชั่วเป็นหลัก ใจย่อม ไม่สงบ ใจย่อมฟุ้งซ่าน แต่ถ้าใจมีการเจริญสติสัมปชัญญะรู้สึกตัวกายล้วนๆรู้สึกตัวร่างกายล้วนๆเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเนี่ย หากจิตใจ มีสติ รู้สึกตัวร่างกายล้วนๆเป็นหลักในวันทั้งวัน จิตใจย่อมสงบร่มเย็น การฝึกฝนจิตใจเนี่ย ให้อยู่กับเนื้อกับตัวอยู่กับร่างกายตลอดเวลาเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญยิ่งใหญ่ ก็คนเราที่ มีความทุกข์ยากลำบากวุ่นวายสับสน ทางจิตใจนั้น ก็ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่ไม่มีจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวทั้งสิ้น ยิ่งผู้ปฏิบัติคนปฏิบัติแล้ว หากไม่มีความตระหนัก ซึ่งจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวนั้น ไม่เข้าใจที่จะ เจริญสติสัมปชัญญะเจริญ สติรู้สึกตัวร่างกายล้วนๆเพื่อให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวเช่นนั้น จะเป็นผู้ปฏิบัติที่ดีไม่ได้ เราวุ่นวายสับสนเดือดร้อน เป็นทุกข์ยากลำบากทางจิตใจนั้นก็ล้วนแล้วแต่จิตใจไม่อยู่กับกับเนื้อกับตัวทั้งสิ้น จิตใจเราอยู่กับคนอื่นสิ่งอื่นนั่นแหละ จึงได้เกิดความทุกข์ยากลำบาก เดือดร้อนวุ่นวายสับสน การปฏิบัติเนี่ย เพื่อให้เรารู้จัก มีจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวนี่อยู่กับร่างกายล้วนๆเป็นต้น ก่อนที่จิต จะอยู่กับจิต เดิมแท้ล้วนๆได้ซึ่งปราศจากความคิดอย่างสิ้นเชิงตรงนั้นก่อนที่จิตจะจะอยู่กับจิต ดั้งเดิมแท้ของตนล้วนๆได้ อย่างสมบูรณ์นั้นน่ะ ก็ไปจากการที่เรารู้จักฝึกหัดจิตใจให้อยู่กับร่างกายล้วนๆเป็นหลักก่อนให้ชำนาญอย่างยิ่งด้วย ฉะนั้น หากเราพิจารณาธรรมะต่างๆเราพิจารณาไม่เป็น ก็ไม่เป็นอะไร ขอให้เรามาเจริญสติ เจริญจิต ให้อยู่กับเนื้อกับตัวอยู่กับร่างกายเป็นหลัก ผู้ปฏิบัติธรรมถ้าเราไม่ตระหนักแล้ว มัวปล่อยให้จิตใจเพลิดเพลินเตลิดเปิดเปิงไปใน คิดถึง หมู่มิตรญาติมิตรเพื่อนฝูง คิดถึงแต่สิ่งภายนอกเป็นหลัก จะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมที่ดีไม่ได้จิตใจมันก็ต้องเป็นทุกข์ ไม่ทุกข์มันเพลิดเพลิน เพลิดเพลินเหมือนกับมันสุขมันสบาย ในทางมรรคมีองค์แปดเนี่ย ท่านให้ละ ละทางสองฝั่ง คือทางสุขทางสบายทางเพลิดเพลินเนี่ย นั่นก็เรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยโคเป็นสิ่งที่ควรละ ทางทุกข์ยากลำบาก ทางจิตใจทางกายก็ต้องละ ทางเพลิดเพลินทางสุขทางสบายท่านก็ต้องให้ละ ท่านให้ละหมด ไม่ให้จิตใจไปติดข้อง ในความสุขความทุกข์ตรงนั้น การนั่งก็ต้องรู้สึกตัวทั่วพร้อมไปถึงร่างกายถึงศีรษะทั้งหมด แผ่ความรู้สึกตัวทั่วร่างทั่วศีรษะของเราเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวเท่านั้น จึงจะมีความสุขได้อย่างแท้จริง นั่งอยู่จิตใจเราก็ต้องฝึกให้อยู่กับเนื้อกับตัว ลุกขึ้นจิตใจก็ต้องฝึกให้อยู่กับเนื้อกับตัวอยู่กับร่างกาย เคลื่อนไหวทั้งวัน จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวตลอดเวลาฝึกฝนให้อยู่กับเนื้อกับตัวอยู่อย่างนั้น นั่งลง จิตใจก็ต้องอยู่กับเนื้อกับตัว กินดื่มทำพูดคิดทั้งหมด จิตใจต้องอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่กับร่างกายเป็นหลัก เราทำกิจวัตรทำการงานสิ่งใด จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวตลอดต้องฝึกฝนให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวตลอดนั่นแหละ เราถึงจะมีความสุขในชีวิตจิตวิญญาณของเรานี้ได้ หากเราไม่เข้าใจฝึกฝนให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว อยู่กับร่างกายตลอดเวลาแล้วเนี่ย มันก็แน่นอนแหละ ใจเราก็ต้องว้าเหวเงียบเหงา ต้องการหาคนนั้นคนนี้มาเป็นเพื่อน อยู่คนเดียวไม่ได้จะตายเอา เราต้องเห็นโทษ หากเราไม่เห็นโทษแล้วเนี่ย เราก็ไม่มีวันที่จะ มีจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวได้เราต้องเห็นโทษในการที่ว่าจิตใจส่งออกนอกชอบไปอยู่กับคนอื่นสิ่งอื่นนั่นแหละ จิตใจเช่นนั้นแหละมีโทษ หากเราเห็นโทษมัน เราต้องมีปัญญาสอนใจ ให้เห็นโทษว่าจิตที่ส่งออกนอกมันมีแต่โทษมันมีแต่ทุกข์ มันเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ แต่จิตใจที่รู้เนื้อรู้ตัวรู้กายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเนี่ย จิตใจเช่นนี้แหละจึงจะมีความสุขได้ ฉะนั้นการฝึกฝนให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ย เป็นหน้าที่ของผู้ปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมจะคืบหน้าจะก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้ามันก็อยู่ตรงนี้แหละ ว่าเรามีอยู่ มีจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวได้ดีหรือเปล่า วัดกันตรงนี้ ฉะนั้นเราต้องเข้าใจ เราต้องมีความตระหนัก ถึงจิตใจที่อยู่กับเนื้อกับตัวอยู่กับร่างกายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันให้ได้ กระทำดื่มพูดคิดแม้กระทำการงาน ทำกิจวัตรเนี่ย จิตใจเนี่ยฝึกฝนให้อยู่กับเนื้อกับตัวตลอดเวลาให้ได้ เราถึงจะพบเจอกับความสุขที่แท้จริงทางจิตวิญญาณของเรา หากปล่อยให้จิตใจส่งออกนอกจะไม่มีวันพบเจอกับความสุขที่แท้จริงได้ ตั้งใจกำหนดให้ดีในปัจจุบันนี้ อย่าลืมกายนั่งลมหายใจเข้าออก อย่าลืมสติสัมปชัญญะ อย่ามองข้ามสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อมให้ชัดเจน รู้ตัวทั่วพร้อมให้ชัดเจน รับรู้ลมกระทบปลายจมูกให้มันชัดๆ ถึงจะแก้ไขความหลับไหลนั้นได้การประกอบความเพียร ก็ต้องเดินจงกรมนั่งสมาธิสลับกัน ถ้านั่งไม่ได้เรื่องชอบหลับไหลก็ต้องเดินจงกรม เดินเดิน การเดินจงกรมนั้น ก็เพื่อให้สติมันตั้งมั่นความรู้ตัวตั้งมั่น นั่งก็เหมือนกัน ก่อนจิตใจจะสงบระงับ ปล่อยวางธาตุขันธ์ได้ปล่อยวางความคิดทั้งปวงได้นั้น จิตใจต้องอยู่กับเนื้อกับตัวตลอดเวลานี่ เส้นทางนี้เราต้องเข้มแข็งเท่านั้นเราถึงจะก้าวเดิน ตามพระธรรมได้อย่างองอาจ ถ้าเรามัวมาทำตัวอ่อนแออยู่ เราจะเข้าถึงพระธรรมไม่ได้ เข้าถึงธรรมะอันลึกซึ้งไม่ได้ เข้าถึงได้ธรรมะเผินๆไม่ลึกซึ้ง ต่อไปก็เสื่อมจากการปฏิบัติกันหมด ผลสุดท้ายแล้วเอาดีไม่ได้ก็ตีอกชกตัว ไม่มีความอึดไม่มีความสู้ มีแต่ความท้อถอย ผลสุดท้ายเนี่ย คนที่ไม่สู้เนี่ย เป็นอย่างไรล่ะ ถ้าเป็นพระเณรเถรชีก็ ซื้อก็ไปอยู่บ้าน ไปนอนนั่นเหรอ ไปนอนไปนอนอยู่บ้านไม่ต้องปฏิบัติธรรมนั่นเหรอ ปฏิบัติธรรมแบบขอพิธี ปฏิบัติธรรมนิดๆหน่อย คนปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ว่าอยู่ในวัดนอกวัดเนี่ย เวลาปฏิบัติไปแล้ว เวลาทำความเพียรพยายาม อย่างเคร่งครัดเนี่ย ก็ก็จะมาเจอมรสุมร้ายเหมือนกันหมดนั่นแหละ มรสุมร้ายนั้นก็คือนิวรณ์นะ นิวรณธรรมทั้งห้าประการนั่นแหละ ความง่วงเหงาหานอนเป็นต้น จะต้องมาเจอมรสุมตรงนี้เหมือนกันหมด แต่ใครจะยอมแพ้ล่ะหรือใครจะ ต่อสู้เพื่อชนะล่ะ จะมีสักกี่คน ที่ตั้งใจสู้แล้วเอาชนะมัน หรือเมื่อสู้ไปแล้วยอมแพ้ กลับไปนอนอยู่บ้านดีกว่า จะเอาแค่นั้นเลยในชีวิต หรือว่าปฏิบัติธรรมพอเป็นพิธี เน้นสวดมนต์นั่งสมาธิห้านาทีสิบนาทีเหรอ แบบนั้นใครๆก็ทำได้ จะปฏิบัติธรรมให้มันต่อเนื่องให้มันอุกิจเนี่ย ไม่ต้องอุกิจอะไรมาก แต่มีเวลาว่างเนี่ยก็เดินจงกรมนั่งสมาธิเยอะๆนอกจาก นอกจากการเดินจงกรมนั่งสมาธิแล้วในวันทั้งวันก็เจริญสติ เจริญสัมปชัญญะ เจริญจิต ให้อยู่กับเนื้อกับตัวในวันทั้งวันนั่น สิ่งเหล่านี้ต้องฝึกต้องฝน เวลาเกิดนิวรณ์ห้าขึ้นมาเกิดความง่วงขึ้นมาเนี่ยต้องสู้ต้องเอาชนะมัน ถ้าไม่รู้จักเอาชนะมันน่ะเราจะได้ดีเมื่อไหร่ล่ะ มันก็ไม่มีวันที่จะเป็นไปได้ ตั้งใจกำหนดจิต ภาวนาอยู่ในความสงบเงียบ ต่อไป ยังมีเวลาอีกเหลือเยอะอยู่ ตั้งใจกำหนด